สวัสดีครับ และนี่ก็เป็น สูตรเบื้องต้นของการ integrate นะครับ โดย โจทย์ข้อนี้นะครับก็จะเป็น integrate cos square theta d theta ครับผม มันก็มีความ เทคนิคนิดหนึ่งนะครับ ที่จะต้อง ดัดแปลง อินทิเกรนนะครับพจน์อินทิเกรนภายในเนี้ยนะครับ เราเรียกว่าอินทิเกรนนะ จาก cos square theta นะครับ เราจะต้องเปลี่ยนเป็น ให้มีลักษณะที่อันดับลดลงมา 1 อันดับนะครับ โดยเราจะใช้ สูตรที่ชื่อว่า power reducing นะครับ formula โดยความสัมพันธ์ของ cos square theta นะครับ ลดลงมา 1 อันดับนะครับ เราจะได้ 1 บวก cos 2 theta นะครับ ส่วน 2 ครับผม โดยที่ cos 2 theta นะครับ เราก็เรียกมันว่า double angle นะครับ เป็นค่ามุมนะครับ 2 เท่าของมุมนะครับ เมื่อเราได้ พจน์อินทิเกรนใหม่นะครับ ก็คือ 1 บวก cos 2 เซตาส่วน 2 นะครับ เราก็นำมาใส่แทน cos square theta เดิมนะครับ เป็นดังนี้ครับผม เห็นไหมครับ ขณะนี้นะครับ พจน์อินทิเกรนนะครับ หรือพจน์ที่อยู่ระหว่างเครื่องหมายอินทิเกรตกับเครื่องหมายเทียบตัวแปรนะครับ ซึ่งตัวแปรของเราก็คือเซตา นะครับ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็ดูง่ายขึ้นนะครับ อันดับแรกนะครับ เราพบว่า ส่วน 2 นะครับ จริงๆแล้วมันคือค่าคงที่นะครับ ก็คือเศษ1ส่วน2คูณกับ1บวก cos 2เซตาอยู่นะครับ ดังนั้นเรา แยก1ส่วน2ออกมานะครับ ดังนั้นในพจน์อินทิเกรนนะครับ ก็จะมีเศษ1ส่วน2คูณกับ1บวก cos 2เซตาแบบนี้อยู่นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ถ้ากำลังตามอยู่นะครับ คุณสมบัติค่าคงที่นะครับ อยู่หน้าฟังก์ชันใดๆนะครับ ในพจน์อินทิเกรนจะ ถูกนำออกมานอกเครื่องหมายครับ แบบนี้ครับ คำว่านำออกมานอกเครื่องหมายก็คือนำออกมานอกเครื่องหมายอินทิเกรตนั่นเองนะครับ ขณะนี้1ส่วน2อยู่ข้างนอกแล้วครับ และ พจน์อินทิเกรนภายในนะครับ ก็คือ1บวก cos 2เซตานะครับ ขอกด ใช้ปากกาหน่อยนะครับ เราก็จะนำมันกระจายเข้าไปนะครับ ทั้ง2พจน์นะครับ เมื่อกระจายเข้าไปแล้วนะครับ d เซตาก็จะประกบด้วยนะครับ ก็เหมือนกับ คูณเข้าไปในวงเล็บนั่นเองนะครับดังนั้นก็จะเป็นดังนี้ครับผม เป็นแบบนี้ครับ1 d เซตานะครับ สามารถละ1ได้นะครับ ละ1ได้นะครับโดยเราก็จะเห็นเป็น integrate d เซตาแบบนี้ได้ครับผม เอาละครับเดี๋ยวเรามาจัดการ integrate d เซตาก่อนนะครับ อินทิเกรต1 d เซตานะครับจากที่ได้กล่าวไว้เมื่อกี้ก็คืออินทิเกรต d เซตานั่นเองมันมีสูตรอยู่นะครับสูตรก็คืออินทิเกรต dx นะครับอินทิเกรต dx จะได้ผลของการอินทิเกรตคือ x บวก c นะครับอินทิเกรต x บวก c ซึ่ง ตัวแปรเป็นอะไร ก็คงเหลือแต่ตัวแปรตัวนั้นเปล่าๆนะครับซึ่งผลของมันก็คือเซตานั่นเองนะครับอินทิเกรต d เซตานะครับหรือนึกง่ายๆก็คืออินทิเกรตกับ d ถ้าปะทะกันตรงๆก็หายไปนะครับไม่ใช่เป็นศูนย์นะหายไปนะครับเหลือเซตานะครับดังนั้นพจน์ หน้าแล้วกันผมขอเรียกว่าพจน์หน้าแล้วกันก็จะ ให้ผลเป็นเซตานะครับโดยการบวก c เราจะละเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะบวก c ทีเดียวตอนทำเสร็จหมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เซตาแล้วครับ ต่อมาครับเราจัดการพจน์หลังครับ พจน์หลังก็คือ cos 2เซตา d เซตาครับ2เซตาผมขอเรียก2เซตานี้ว่า u แล้วกันนะครับผมขอเรียกเขาว่า u ซึ่ง เซตาตัวนี้มันเป็นเซตาเปล่าๆมันไม่เท่ากับ u เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับในการจัดการปัญหาอินทิเกรตก็คือถ้า มันไม่ค่อยมีความซับซ้อนมากเช่นค่าคงที่อยู่หน้าตัวแปร นะครับแบบอยู่เป็นค่าคงที่อยู่หน้าตัวแปรแบบเนี้ยซึ่งตัวแปรคือเซตาเห็นไหม นะครับ เราสามารถจัดการปัญหาโจทย์แบบนี้ได้โดยการ ยัดเข้าไปใน d เซตาครับ เอา u ยัดเข้าไปใน d เซตาเลยดังนั้นในเซตาก็ถูกเปลี่ยนเป็น2เซตาครับเห็นไหมครับ นำ u ยัดเข้าไปในเครื่องหมายเซตาเลยนะครับ โดยการยัดเข้าไปนั้นนะครับ ต้องพึงระลึกนะครับ ว่าเมื่ออนุพันธ์ไปแล้วจะต้องไม่เหลือค่าคงที่ คงค้างไว้ ถ้ามีค่าคงที่คงค้างไว้นะครับจะต้องตัดกับพจน์เศษหายไปนะครับ พจน์เศษหายไปซึ่ง2เซตานะครับเมื่อถูกดิฟแล้วจะได้2นะครับ หรือ d 2เซตานะครับเทียบ d เซตา อนุพันธ์แล้วได้2ถูกไหมครับพอเมื่อได้2นะครับนำมาอยู่ที่ ตรงนี้เลยครับเขียนส่วนแล้วก็2ใส่ไปเลยนะครับแบบนี้ไปเลย เนี่ย นะครับ เห็นไหมครับว่ามันไม่มีตัวแปรติดนะครับ เป็นค่าคงที่เปล่าๆดังนั้นค่าคงที่เปล่าก็ไหลออกมาข้างนอกนะครับ ก็คือส่วน 2 ตรงนี้เห็นไหมครับ ไหลออกมาเป็น1ส่วน2อยู่ข้างนอกแบบนี้ เท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับ ก็ส่งผลให้ u นะครับ คือ2เซตาและ d ก็เป็น du ได้แล้วนะครับ d 2เซตาเช่นกันนะครับ ดังนั้น cos u du นะครับ cos u du นะครับ สูตรก็คือ integrate cos u du ผลของการ integrate จะได้ sin u บวก c ครับผม ดังนั้นนะครับ ผลการ integrate ก็คือ u นะครับ ใส่ u u ของเราก็คือ2เซตานะครับ เศษ1ส่วน2ใส่2เซตาครับ นี่คือคำตอบของพจน์หลังครับผม ดังนั้นนะครับ เราก็จะได้ผลการอินทิเกรตเป็นเศษ1ส่วน2นะครับ วงเล็บเซตาบวก1ส่วน2ไซน์2เซตาบวก4ครับผม นี่คือการตอบนะครับ และเราก็สรุปนะครับจากปัญหานะครับ อินทิเกรต cos square theta d theta นะครับ ผลการอินทิเกรตจะเป็นเศษ1ส่วน2นะครับ คูณกับวงเล็บเซตาบวกเศษ1ส่วน2ไซน์2เซตาบวก4ครับผม เราสามารถสรุปง่ายๆนะครับ ก็คือเป็นสูตรเป็นในตัวก็ได้นะครับ ถ้าคุณเจออินทิเกรต cos square theta d theta นะครับ ก็ให้คำตอบคล้ายคลึงนะครับกับอินทิเกรต sin square theta d theta เช่นกัน ต่างกันแค่เครื่องหมายบวกและลบครับผมสำหรับ sin square theta จะเป็นลบครับ ส่วน cos square theta จะเป็นบวกครับผม โอเคครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่กำลังตั้งใจศึกษานะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ เข้าใจนะครับ เพิ่มขึ้นครับผม ขอบคุณมากครับผม